Op four has located a bomb.
เอ้าเดมอสตรงเมนมา
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
<laughs>
Defuser located. Disable it. One op four remaining.
เสียงวิ่งข้างบน
Defuser drop. Mission successful.
อะไรวะ ไอ้เหี้ยเกมมันบั๊กไง ไอ้ลูกซองโคตรเบาอ่ะดูดิ
ใจยากอะ
Four last operator.
เอคอกนี่ไม่ได้เพิ่มความน่าหยิบของตัวละครนะ ส่วนผมอะหนึ่งจุดห้าเพิ่มเยอะกว่าเยอะเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นปะ
ไหน
มันเนี้ย <laughs> เอาล่ะทุกคนเราจะฆ่าด็อกให้ดูเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าตัวเคียนี่มันเก่งยังไง ดูไว้ดูแล้วจำ ดูแล้วจำ
โอ้
จำนะ เชี่ยแม่งวิ่งแม่งวิ่งหนี ไปไหน ยังไม่ตายเหรอ ตายสักทีดิวะ ไม่หิว บอกใหม่ บอกไม่เลิกด้วยมึงต้องโดนเพื่อนกูบีบอะ อยู่ยากเว้ยน้องชายมึงอะ ไปไหน <laughs> เนี่ยไอ้เหี้ย มึงแบบ มึงตายอะ ไม่ต้องเล่นอะเกมนี้
ไปเชียร์ล็อบบี้ตัวหนึ่ง
แม่งจำสแกร์ โดนดิ กูกำลังจะโดนแท็กไอ้พิก
โอ้โหหญิงอะไรจิ้นกู
ไอ้พิกมาแท็กกู
ไอ้เฮียหญิงสองปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นสแควร์แล้ว เดมอสอยู่หน้าเจอะ
เนเจเน
อยู่ตู้น้ำเจนหมดแล้วตอนนี้
กูกำลังจะโดนสปอยอีกแล้ว ตายซะตายคู่เลย
ไม่โดนละไม่โดนแท็กแล้ว
อืม ไม่เอ๊ะ
ลง แอดอยู่กระลาดแอดอยู่กระลาด
Op four has located a bomb.
โอ้ย มันล้มมันล้มพี่บอยมันล้ม
มันตายแล้ว
อ่านแล้วใช่ชุบหน่อยชุบหน่อย
Op four last op standing.
อ้า
กูกำลังโดนยัดน้องชาย
โอเค
Four eliminated. Mission.
Try hard as fuck
ใครใครบอกทหารนะบอกว่า
ซูสกี้
มันตีตาย
เชีย เดี๋ยวก็โดนแท็กแล้ว
ว้าวเราใจดีจริงๆว่ะ
อ่ะแล้วเดมอสอะ
เอาตาอุ้ย โอ้โห แขนกูแขนกู
แคทอีกตัวหนึ่ง
ไปมาเลย
แคทเป็นแอช โอ้โลจิตข้างหลัง แอชน่าจะอยู่ประตูคอน เข้านอนสวย
Op four eliminated.
โอ้
เฉยสภาพกูที่หันมาเอ้า นั่งจุ่มจุ่มโมะอยู่ด้วยกัน
Proceed to bomb location and
<laughs>
โอ้มันแถบ ใช่ไหม
ยับ
อยู่ในออฟฟิศตัวนึง ต้องไปอิทแคสไปอิท สไตล์ สไตล์แล้ว สวย ผมไปอีทนะ
Four last operator standing.
เออ เข้าเลยซ้ายเคลียร์
นิ่ง สวย
แค่โคตรนิ่งเลย เอ็ม จี อะทุกคน
คีบาร์นิ่งกว่าเดิม นิ่ง
บูด
หรือว่ารีฟูด
Being defused by Op.
กูจะโดนเดมอนแท็กช่วยด้วยอ่า What the กูโดนแท็กอ่ะฮะ
โอ้สเลดห้อย
เดมอสอยู่คัสตอม เดมอสอยู่คัสตอมอยู่
อ๋อเอ้าไอ้เชี่ยมันอยู่ขวาเราแล้ว What the
ไอ้เหี้ยเพื่อนโง่ไปแล้ว
เชี่ย ปัก ไป <laughs> โบร มึงทำให้มันหนีได้นะ
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that.